ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้าโคมัตสึซีน็อกนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะลานฝาลานติ๊กเกอร์ติดแลบบิด <laughs> จริงๆมันเป็นลานหนักครับตัวนี้เป็นรุ่น BC 2310เป็นลานหนักมาจากญี่ปุ่นแต่เราเปลี่ยนเป็นลานเบาให้นะครับจะได้ดึงง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากน้ำหนักเบามากตัดหญ้าให้วัวนี่มันมากเลยนะฮะ ดูสภาพโดยรวมนะครับตัวนี้เอา 3,500 รวมส่งนะครับถ้าเก็บปลายทางเพิ่ม200น้ำหนักนี่4โลนิดเดียวเองนะฮะเนี่ยรุ่นตรงๆเขาคือ BC 2310นะครับโคมัตสึซีน็อก เดิมๆเลยคันเร่งติดมาอย่างนี้นะ สวิตช์ปิดเปิดนี่นะครับเปิดปิดเปิดปิด เปิด นะครับคันเร่งตัวหลักคือตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น safe ไกลให้เอาไว้ตัดหญ้าให้วัวเดิมมันเป็นลานหนักไง นะครับเราก็เลยอยากให้มันใช้งานง่ายก็เลยเปลี่ยนเลยใส่ลานทดให้เลยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ น้ำหนัก4โล เปิดสวิตช์ยัง ติดแล้วโชคลงเห็นไหมนิ่มๆเลยเอาเร่งดู รอบจัดๆเลย สตาร์ทเดินเบานิ่งๆไว้ ลากออกเฉยๆนะครับเห็นไหมครับมันจะได้ง่ายกับการใช้งาน ประมาณนี้ นะครับโดยรวมก็โอเคเลยนะครับไม่มีแตกหักนะครับ ข้างในบริการให้ใหม่หมดแล้วนะครับพร้อมใช้งานยาวๆเลยนะครับมีประกันให้120วันดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับตัวนี้ก็อะไหล่เยอะนะ คาบูกองถังถึงนี่ซื้อต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ลานสตาร์ทก็ใส่รุ่นที่มันหาง่ายให้แล้วนะครับมีขายใน Lazada เยอะแยะมากมาย ลองดูนะครับใครที่ชื่นชอบน้ำหนักเบาๆทนๆหน่อยตัดหญ้าให้วัวโคมัตสึซีน็อกครับ23 cc 2 จังหวะสวัสดีครับ